แล้วก็มีทาล่ำนะครับอันนี้คือทาจังหวัดซาซา นี่คือขวัญใจหมู่หนึ่ง ตอนนี้คณะกรรมการนะครับโทรไปปรึกษาผู้ดูงานผู้ได้ว่าข่อยนักใจแม่นคณะอ่านบ่ติคณะใดนอน ขอไล่ซื้อคณะกองยาวนะไม่เด้อ มีแต่คณะตีดีๆไหมสิจ้างสนอกว่า สอสว่างยุคใหม่ เดี๋ยวเขียนก่อนมันสิลืม จากปากกาอยู่ใส่บ่มันโสดำที่อันเดียวนี่มาใส่รถบ่เหรอ
มันมีหมึกอยู่บ่ล่ะค่ะ
มัน
โปทุกท่านนะคะโดยการสนับสนุนงบประมาณนะคะจากท่านนายกเทวาสายสีแก้วนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนนะคะพร้อมด้วยคณะบริหารและก็ท่านสมาชิกสภาทุกท่านนะคะที่ทำให้